สวัสดีครับ มาพบกับช่องยุทธหนองไผ่ฟาร์มนะครับ วันนี้เราจะมา ให้ยาถ่ายไก่นะครับ วันนี้ครับ ช่วงใกล้หมดฝนแล้วนะครับ เราก็เริ่มให้ยาถ่ายไก่นะครับ เพื่อให้ไก่ถ่ายพยาธิออกมานะครับ เราจะผสมใส่กับอาหารนะครับ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับนี่ครับ เราจะดูตาม หน้าซองเลยนะครับ ว่าผสมยังไงนะครับ ผสม มีกี่ น้ำหนักไก่เท่าไหร่ครับ ได้ใส่กี่ซองนะครับ ไก่เรามีเกือบประมาณ400ตัวนะครับ เราจะผสม2ซองนะครับซองนี้จะเป็น100กรัมนะครับ เราจะผสม เราจะใส่ ข้าวเปลือกนะครับ ใส่ข้าวเปลือกนะครับ หัวอาหารไก่ไข่นะครับ แล้วก็หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ แล้วก็หยวกกล้วยหมักนะครับ หยวกกล้วยเราจะเป็นหยวกกล้วยหมักนะครับ แล้วก็มีลำนะครับ เราจะใส่วิตามินลงไปด้วยนะครับ เป็นวิตามินทำให้ไข่ดกนะครับทำให้ไก่แข็งแรงครับ ช่วย ในการคลายเครียดไก่ได้ด้วยนะครับ เป็นวิตามินนะครับ ช่วยให้ไข่ดก ช่วยคลายเครียดนะครับ ช่วงไก่เป็นหวัดนะครับ ถ้าไก่เป็นหวัด แล้วเราก็ค่อย เทยาลงไปนะครับ ยาเราจะใส่อยู่2ซองนะครับ ไก่เรามี400ตัวก็ใส่ไป2ซองนะครับ ก็เทลงไปเลยนะครับ เทลงไปเสร็จแล้วเราก็จะคลุกเคล้าเข้ากันนะครับ เทลงไปให้หมดนะครับ2ซองครับ จะให้2วันติดต่อกันนะครับ จะให้ยา2วันติดต่อกันนะครับ เป็นช่วงเช้านะครับ เราจะให้ช่วงเช้านะครับ2วันติดต่อกัน จะได้ผลดีนะครับ ให้2 วันนะครับ แล้วก็คลุกเคล้ากันให้เข้ากันนะครับ คลุกเคล้าเข้ากัน ทำให้ยากระจายไปทั่วนะครับ ยาจะได้ กระจายไปทั่วถึงนะครับนี่ครับคลุกเคล้ากันเสร็จแล้วนะครับนี่ครับ เราก็จะนำน้ำมาเทใส่นิดหน่อยนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เพื่อให้ อาหารที่เราผสมไว้จับตัวเป็นก้อนนะครับ เพื่อให้จับตัวเป็นก้อนนะครับ แล้วก็เราก็จะคลุกเคล้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะคลุกเคล้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปให้ไก่เลยนะครับ ไปดูเลยนะครับ ไก่ก็มารอกินอาหาร เช้านะครับ ไก่เริ่มหิวนะครับ วันนี้จะสายหน่อยนะครับวันนี้ครับ เดี๋ยวเริ่มออกแล้วครับ วันนี้ครับ อันนี้ยังไม่ เรายังออก ไก่ยังออกมาไม่หมดนะครับเรายังปล่อยออกมา ไม่หมดนะครับนี่ครับ แย่งกันกินนะครับ กินดีนะครับกินอาหารดีนะครับไก่เราครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับ เราถ่ายพยาธิเพื่อว่า ให้พยาธิ ออกมานะครับแล้วก็ให้ไก่อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับพร้อมที่จะไข่นะครับ ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ไก่จะไข่เยอะนะครับ ช่วงเมื่อกี้ไก่ไข่น้อยนะครับหยุดไข่ไปช่วงนั้นนะครับ ไก่ไข่น้อยนะครับนี่ครับ พ่อพันธุ์แล้วก็ตัวโตนะครับ3 กิโลขึ้นนะครับ นี่ครับพ่อพันธุ์เรานะครับตัวโตนะครับ อันนี้ยังส่วนเป็นแค่ส่วนนั้นนะครับส่วนด้านหน้านะครับยังมีด้านหลังอีกนะครับ ด้านหลังเรายังมีนะครับ เราก็ ทำให้ดูนะครับวิธีการ ให้ยาถ่ายไก่นะครับผสมยาถ่ายให้ไก่นะครับไก่พ่อแม่พันธุ์ของเรานะครับ นี่ครับด้านโน้นก็มีแล้วนะครับด้านโน้นครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่องยุทธหนองไผ่ฟาร์มสวัสดีครับ